ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมานะครับ เปลี่ยนพรม รถไฟฟ้า Wuling นะครับ Binguo นะครับนี่ครับ หลังจากที่ดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ ทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูพรมนะครับที่สั่งมาใน Shopee นะครับก็จะมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าชิ้นนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็น ส่วนของด้านหน้านะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็น ส่วน ของด้านหลังรถนะครับ ด้านคน นั่ง ด้านหลังนะครับอันนี้คน นั่งด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับที่วางของและนี่ก็จะเป็น ที่ติดด้านหลังนะครับ ที่นั่ง เบาะหลังนะครับ นี่ครับมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปติดตั้งกันเลยนะครับนี่ครับ ติดตั้งเสร็จก็จะมารีวิวครั้งหนึ่งนะครับ